หนึ่งสาม ได้เลยนะคะถือเป็นความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสามการก่อกบฏนะคะถือว่าการที่ตำรวจเนี่ยนะคะ พยายามซ้อมเพื่อป้องกันการจลาจลต่างๆนะคะ เป็นการขู่เข็น ถือเป็นความผิดสำเร็จแล้วด้วย
ครับอื
<laughs> เป็นยังไงฮะรัฐสภากำลังจะโดนกล่าวหาว่าเป็น
ม
ตอนแรกเป็นเผด็จการนี่มันก็ดูเป็นแค่อะไรนะคะเป็น อาจจะเป็นลักษณะหรือเปล่านะคะแต่ถ้าเป็นการกบฏนี่มันแรงขึ้นอีกแล้วนะเป็นอีกแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งไม่รู้ระดับหน้านี้จะกล่าวหากันยังไง
ครับ อาจารย์หวานนะจริงๆคำว่าเผด็จการรัฐสภาเนี่ยก็คือเราเนี่ยกำลังอธิบายว่าไม่มีอยู่ถ้าหากว่ารัฐสภานั้นๆทำตามเจตนารมณ์ของประชาชนนะแต่จริงๆแล้วประวัติศาสตร์ไทยมีอยู่
ค่ะ อืม
คือช่วงที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะ
ค่ะ
ตั้ง ตั้งได้พยายามทำให้เกิดสภาสภาวะการงูเห่า
คือตะคือ ค่ะ
นะฮะแล้วก็โดยความร่วมมือของทหารแล้วก็ทำให้ตัวเองเป็นนายก
ทำให้ ค่ะ ขึ้นมาได้เนี่ยทำมารัฐบาลได้
นะฮะอันนั้นแหละจึงเรียกว่าเผด็จการรัฐสภาเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเจตนารมณ์ของประชาชนเขาเลือก
อีกพรรคหนึ่ง
อีกพรรคหนึ่ง
ก็คือพรรคพลังประชาชนค่ะ
ใช่ฮะให้มาบริหารประเทศแต่คุณใช้ทริคใช้ใช้
ค่ะ
เล่ห์เพทุบายฮะ
ในสภา
ในสภาอันนั้นเรียกว่าเผด็จการรัฐสภาเพราะที่สุดคุณยึดอำนาจไปได้
นะคะ อืม โดยความ
นะฮะ
นี่แหละของขบวนการตุลาการวิบัติหรือตุลาการพิวัตรเนี่ยนะคะซึ่งในภาวะนั้นเนี่ยพูดถึงว่าสื่อก็ไม่เคยที่จะทำความจริงเหล่านี้ให้มันปรากฏ
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ยังคงเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของสมาชิกสภานะคะแล้วก็ทำให้เรียกว่าการใช้เล่ห์เพทุบายอย่างที่คุณไม่หนึ่งว่าในในสภาในขณะนั้นเนี่ยนะคะทำให้นายอภิสิทธิ์เนี่ยอ้างความชอบธรรมตรงนั้นนะคะแล้วก็ทำสำเร็จโดยที่ทางฝ่ายทหารก็ก็อย่างที่ทราบก็คือมีการไปปรึกษาหารือกันในค่ายทหารด้วยนะคะก็ทำให้เป็นที่ชัดเจนว่าการยึดอำนาจแบบเนียนๆครั้งนั้นนะคะโดยฝ่ายนายอภิสิทธิ์เนี่ยก็
ครับ ครับ ครับ
ก็สำเร็จผลไปแล้วก็เป็นรัฐบาลอยู่เกือบสองปีใช่ไหม
ครับ
นะคะแล้วกว่าที่เราจะเรียกร้องจนเกิดการยุบสภาได้นั้นก็ต้องเสียชีวิตพี่น้องประชาชนนะคะเข้าไป
ครับ
ยืนยันยืนหยัดเรียกว่า เรียกร้องให้มีการใช้กลไกประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะคะแล้วตอนนี้เรามีรัฐสภาที่มาจากชีวิตและเลือดเนื้อของประชาชนท่านก็ต้องทำหน้าที่นะคะให้สมศักดิ์ศรีนะคะการถูกกล่าวหาด้วยวาทกรรมที่มันไม่เป็นจริงอย่างเช่นล่าสุดนี้ก็คือเรื่องของการกบฏต่อแผ่นดินทางรัฐสภาเนี่ยนะคะพยายามเหลือเกินเนี่ยนะอย่าไปหวั่นไหวแล้วกันนะคะค่ะเพราะว่าวาทกรรมเหล่านี้ก็คงจะมีมาเรื่อยๆนะคะคุณไม่หนึ่งมีประเด็นอะไรไหมเกี่ยวกับรัฐสภา
ครับ อืมครับ อืม ครับ ครับ ก็จริงๆอาจารย์หวานก็พูดชัดเจนฮะแล้วก็ควรจะพิจารณาว่าถ้อยคำคำว่าประชาชนที่ท่านผู้นี้ได้อ้างนะฮะว่าให้ประชาชนไปฟ้องร้องเนี่ยคือประชาชนตรงนี้ไม่สามารถที่จะระบุ ระบุการทำความเข้าใจได้ว่าคือประชาชนยังไงนะจริงแน่นอนนะเราเคารพความเป็นประชาชนของคนทุกคนแต่รัฐสภาเนี่ยคือการเหมือนกับเคี่ยวกลั่นความเป็นประชาชนมาเป็นตัวแทนของประชาชนที่
ค่ะ
ที่อธิบายอัตราทางคณิตศาสตร์ที่ชัดเจนที่สุดนะฮะก็คือมีการเลือกมาเพราะฉะนั้นถ้าหากคุณจะให้ประชาชนส่วนที่ไม่สามารถที่จะประเมินค่าได้ชัดเจนทางคณิตศาสตร์หรือกระบวนคิดแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยมาทำลายประชาชนที่เขาเลือกตัวแทนของเขามาแล้วมาทำหน้าที่อยู่ในรัฐสภาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับ
อืม ค่ะคุณไม่หนึ่งเดี๋ยวขอเติมประเด็นนี้นิดนึงก็แล้วกันว่าแม้แต่ในฝ่ายประชาธิปไตย
ครับ ครับ
หรือถ้าเรามองว่าขณะนี้ฝ่ายประชาธิปไตย กลุ่มหลักนั้นก็คือคนเสื้อแดงเนี่ย
ครับ
นะคะบางครั้งก็ยังหวั่นไหวนะไปกับความไม่เชื่อมั่น
ครับ อืม
ในเรื่องในนักการเมืองหวั่นไหวไปกับการที่มีกระแสโจมตีนักการเมืองสภาสสหรือว่าสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยอยู่อยู่บ่อยๆจนรู้สึกว่าถ้ารู้
ครับ
เอ่อเห็นบทบาทที่ตัวเองไม่ชอบใจนะคะหรือว่าไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง
ครับ
ไม่เป็นไปตามความไม่ทันใจเนี่ยนะคะก็มักจะรู้สึกว่า ผิดหวังหรือถึงขั้นที่ทอดทิ้งการกลไกประชาธิปไตยอันนี้ไปเลย
อืม ครับ
มีมะเป็นไหมรู้สึกว่ามีบ้างไหมบางจังหวะนะ
ฮะก็มีบ้างฮะต้องต้องยอมรับฮะแต่ที่สุดเรามองว่าที่สุดแล้วเนี่ยหลักการประชาธิปไตยและหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ย
ค่ะ
คือสองหลักนะที่คนที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องประชาธิปไตยต้องตระหนัก
ค่ะ
และต้องไม่ผละห่างออกนะครับ
ค่ะดิฉันก็เลยมองว่าอย่างเช่นกลุ่มของทางกวปเนี่ยนะที่เขาบอกว่าเออคือไปยันสสถอยไม่ได้ถ้าถอยมาเนี่ย
ครับ
<laughs> จะถูกประชาชนยันกลับเข้าไปทำงาน
ครับ อืม
ต้องเป็นสปิริตนี้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าสมมติเกิดสสเขามีท่าทีที่เขาเอ่อหวั่นไหวต่ออำนาจอะไรก็ไม่รู้นะที่พยายามจะลงมาเอื้อมมือลงมานะคะเอ่อ
ครับ
ควบคุมหรือครอบงำสภาสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยแล้วเกิดมีท่าทีจะแบบไม่ไหวแล้วเนี่ยนะคะต้องเป็นประชาชนที่ต้องยันกลับไปอย่าอย่าทิ้งอย่าแบบเอ๊ะคุณถอยเหรอโกรธแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะงอนหรือว่าเลิกเลิกไปนะคะถอยไปจากตรงนี้ก็คือประชาชนต้องหนักแน่นกว่าสสเหล่านั้นแล้วก็ยันกลับไปใช่ไหมให้กลับเข้าไปทำงานในสภา
ครับ แล้ว ครับ แล้วก็อยากจะให้สสนะก็หันหน้าเข้ามาพึ่งประชาชนนะทันทีที่โดนอำนาจมืดอำนาจอภิหารอะไรมาข่มขู่นะถอยกลับมาถามประชาชนเลยว่าประชาชนต้องการให้ผมทำอย่าง
อืม ยังยืนยันไหม
ยังยืนยันให้ผมทำตามนั้นไหม
อืม
แล้วก็ถ้าหากยืนยันขอให้คุณมั่นใจ
ค่ะ
คุณจะเหมือนดาราร็อกนะฮะที่ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีแล้วหันหลังให้กับเวทีและกระโดดไปแล้วก็ผู้ชมก็จะรับไม่ให้คุณตกสู่พื้น
นะฮะ คุณไม่ได้เห็นภาพเลยค่ะ
ครับ
ใช้ได้ใช้ได้นะคะก็มาถึงประเด็นนี้ว่าพรบฉบับแรกนะคะที่จะเข้าสู่สภาแล้วก็เป็นความกล้าหาญของสภาผู้แทนราษฎรนั้นก็คือพรบนิรโทษกรรมนะคะขณะนี้ก็ยังการต่อต้านพรบนี้ก็ยังมีความพยายามอยู่นะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะล่าสุดนะคะดิฉันก็คิดว่า การเปิดคำถามแบบนี้นะคะว่านิรโทษกรรมทำเพื่อใคร
อืม
มันเป็นการที่เป็นคำถามที่ถามมาประมาณดิฉันคิดว่า ห้าหก เดือนแล้วล่ะที่ถามคำถาม
ครับ
เจ็ดเดือนแล้วสินะคะที่ถามคำถามแบบนี้นะคะ
ครับ
เราก็ตอบไปไม่รู้กี่เที่ยวแล้วว่าทำเพื่อประชาชนแต่ถ้ายังมีใครถามคำถามแบบนี้แสดงว่าคุณเนี่ย
อืม
ไม่เชื่อมั่นหรือว่าคุณกำลังจะโจมตีว่าไม่ได้ทำเพื่อประชาชนนั่นเองเพราะว่าคำถามแบบนี้ถามมานานแล้วนะคะล่าสุดนะคะสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยค่ะได้ร่วมกับสถาบันอิสรานะคะมูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยแหมฟังดูชื่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะจัดเสวนานิรโทษกรรมทำเพื่อใคร
ครับ ครับ อืม อืม
แล้วคนที่มานี่นะคะ ก็ต้องบอกว่านายสุภชัยใจสมุทรอย่างเงี้ย
อืม
นะคะพรรคภูมิใจไทยใช่ไหมนายถาวรเสมเนียมอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ พรรคประชาธิปัตย์
พรรคประชาธิปัตย์นะคะแล้วก็ อย่างท่านนี้นะคะอาจารย์โคทมอาริยานะคะจากมหาวิทยาลัยมหิดลแต่เราก็เคลือบแคลง
นัก นักสันติวิธี
นักสันติวิธีที่ ไม่เห็นออกมาเรียกร้องนิรโทษกรรมแต่ไม่รู้ว่าเรียกร้องอะไรอยู่นะคะแต่ว่าเงียบมาตลอดแต่พอเจอคำถามแบบนี้เดี๋ยวดูสิเราก็เดาได้เลยนะคะว่าคนเหล่านี้ก็จะมีทิศทางในคำตอบธงคำตอบว่าไม่ประชาชนไม่ได้รับประโยชน์หรอก
อืม ใช่ อืม ครับ
อ่านะคะก็จะทำให้เราเนี่ยรวนเรพยายามจะออกมาในช่วงนี้นะคะช่วงเรียกว่าเหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นเองก็จะเปิดก็จะมีการพิจารณาพรบนิรโทษกรรมนี้แล้วนะคะและนอกจากนั้นนะคะที่คนอีกสองคนนะคะที่น่าสนใจก็คือนางนิชาหิรันบูรณะทุวธรรมนะคะ
อืม
ก็คือภรรยาของคุณร่มเกล้า
ครับ
นะคะคุณพยาวอัคฮาตนะคะก็คือแม่ของคุณกมลเกตอัคฮาตนะคะซึ่งขณะนี้ก็มีเสนอพรบที่
ครับ
ไม่ตรงกันนะคะกับ
ครับของ
เกิดทางของคุณวรชัยสสวรชัยเหมะนะคะซึ่ง
ของสสวรชัยนะครับ
หลายๆคนก็รู้สึกกังวลกับท่าทีแบบนี้นะคะก็อันนี้ค่ะแต่ว่าคุณสสวรชัยเหมะก็จะไปด้วยนะคะก็ให้กำลังใจแล้วกันแล้วยังมีอีกท่านหนึ่งค่ะคุณไม่หนึ่งพลอากาศเอกวีรวิทย์คงศักดิ์นะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนแต่พอเห็นตำแหน่งก็รู้แล้วค่ะสวสรรหาหรือสวลากตั้งนั่นเองนะคะ
ครับ สวแต่งตั้งนะครับ
แต่งตั้งนั่นเองนะคะก็
ครับ
สมาคม
ดูดูดูหน่อยฮะเป็นยังไง
ลองดูกันหน่อยฮะว่าใครคือสมาคมนี้นะคะนายประดิษฐ์เรืองดิษฐ์คุณหนึ่งรู้จักไหมฮะ
ต้องต้องดูต้องดูองค์กรที่เขาส่งเข้าประกวด
เนาะ ค่ะ กรรมการบริหารสองสมาคมนี้นะคะก็ ตอนนี้นะคะก็มีกรรมการบริหารมาจากเป็นตัวแทนจากสำนักข่าวเหล่านี้นะคะ
ครับ
แนวหน้า
อืม
นะคะคมชัดลึก
อืม
บางกอกโพสต์ไทยรัฐ
อืม อืม
กรุงเทพธุรกิจ
อืม
กรุงเทพธุรกิจกับคมชัดลึกไม่ใช่เครือเดียวกันเหรอฮะแล้วก็บ้านเมืองแล้วมี
ครับ
แนวหน้าอีกนะคะ The Nation
แนวก็คือแนวหน้าสองคน
เอ เอส ที วี สองคน
เดอะแนวหน้าเอ่อเดอะเนชั่นคมชัดลึกกรุงเทพธุรกิจสามคนนี่คือเครือเนชั่น
ค่ะ
แล้วก็แนวหน้าสองคน
แนวหน้าสองคนค่ะ
ครับ
ไทยรัฐสองค่ะ
แต่รัฐสอง
นะคะเอ เอส ที วี สองนะแล้วยังมีอยู่ในกรรมการจริยธรรมนะคะไม่เข้าใจจริยธรรมของใครเหมือนกันของของสื่อ เอ่อ เอ เอส ที วี ค่ะหนึ่งคนนะคะ Nation หนึ่งคน Daily News หนึ่งคน สยามรัฐหนึ่งคน
อืม
Econ News นี่ไม่รู้จักนะคะ
ครับ
นะคะเอ่อกรรมการจริยธรรมนี่มาดูจริยธรรมของสื่ออย่าง เอ เอส ที วี เนี่ยเหรอฮะ
ไม่ใช่มาดูมาดูมาดูจริยธรรมของ
ประชาชนนะฮะ
ของนักการเมืองและสส
อ๋ออย่างนั้น
ก็คือเขาตั้งตั้งหลักไว้เลยว่าคู่ขัดแย้งของสื่อนะ คือนักการเมือง
ค่ะนี่แหละค่ะ
ตั้งธงกันอย่างนี้
แหมสอดคล้องกับที่เราบอกว่าถ้าสื่อมอง มองสภามองนักการเมืองดิฉันกำลังพูดงี้เลยนะคุณไม้หนึ่งว่าความพยายามที่จะลดทอนคุณค่าของสภาผู้แทนราษฎรโดยการที่เอาให้สภาเท่ากับคำว่านักการเมือง
ครับ ครับ
แล้วก็ในเมื่อคุณด่าสามารถจะด่าคุณไม่ไปด่าองค์กรอย่างสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยคุณก็ด่านักการเมืองเร็วด่านักการเมืองเร็วนะคะแล้วก็เอามันไป
อืมครับ
equal กันเอาไปเป็นเท่ากันว่า
ครับ
สภาผู้แทนราษฎรก็คือที่ของพวก
นักการเมือง
นักการเมืองจำได้ไหมคะ พันธมิตรใช่ไหมคะที่เขาเคยออกแคมเปญอย่าปล่อยสัตว์เข้าสภา
ก็จะมีรูปสิงสารสัตว์ใส่สูทผูกเนคไท
นั่นแหละค่ะนะคะ
แล้วเป็นขึ้นคัทเอาท์ใหญ่ๆไว้ตามมุมต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะก็นี่คือความการใช้วาทกรรมนะคะเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็ต้อง
และจริงๆจริงๆเป็นวาทกรรมที่บ่อนทำลายประชาธิปไตย
รุนแรงมากเลยนะ
รุนแรงนะครับ
รุนแรงนี่คือ hate speech
ครับ
นะคะแต่คณาจารย์หลายๆคนที่ไปรวมตัวกันนะคะที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็เรียนคิดว่าไม่มองประเด็นแบบนี้
ครับ
นะคะไปมองในเรื่องของการต่อสู้ทางของระหว่างประชาชนด้วยกันในการใช้คำพูดนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยพูดพูดตามตรงเลยว่าคุณรณรงค์ได้แต่คุณไปใช้กฎหมายนะคะในการควบคุมการใช้ภาษาของประชาชนไม่ได้แต่จริงๆสื่อต่างหากนะคะที่คุณควรจะไปควบคุมนะคะแล้วก็ความรุนแรงหลายประเภทคุณไม่ได้วิเคราะห์ไงอย่างเช่นอย่างนี้ก็ทีมความรุนแรงที่บอกว่าอย่าปล่อยสัตว์เข้าสภานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นะคะเราก็คงจะต้องให้กำลังใจกับสภาผู้แทนราษฎรให้ครั้งนี้เนี่ยการทำงานกู้ศักดิ์ศรีคืนมานะคะคุณเมหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับทันเกมสื่อในช่วงสุดท้ายค่ะ
ครับ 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 ใช่ ครับ
พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ กระแสไฟฟ้าเป็นพลังงานสิ้นเปลือง ที่เราจะต้องใช้งบประมาณทรัพยากรเป็นจำนวนมาก กว่าจะได้กระแสไฟฟ้ามาใช้ให้กับพี่น้องประชาชน รัฐบาลโดยพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร มีนโยบายที่จะขอความร่วมมือ และเชิญชวนพี่น้องคนไทยทั้งประเทศได้ร่วมกันคนละไม้คนละมือ ในการที่จะประหยัดไฟฟ้าไฟดวงไหนแสงสว่างดวงไหนที่ไม่ได้ใช้ช่วยกันปิดคนละดวงสองดวงนะครับเพื่อที่เราจะได้มีกระแสไฟฟ้าใช้กันอย่างยาวนานก็ขอความร่วมมือพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับด้วยความปรารถนาดีครับ
ค่ะกลับมาพบกับทันเกมสื่อในช่วงสุดท้ายนะคะในช่วงนี้ก่อนที่จะไปเนื้อหาประเด็นสำคัญ
ครับ
ของช่วงนี้นะคะมีข่าวที่เราอยากจะช่วยเป็นตัวแทนให้กับพี่น้องในการนำเสนอนิดหนึ่งคุณแม่หนึ่งเป็นสื่อเป็นสื่อเองค่ะคืออะไรคะ
ครับก็คือตอนนี้รายการทำทันเกมสื่อของเราเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ชมกันในวงกว้างนะแล้วก็เลยกลายเป็นที่ที่ฝากข่าวที่สื่อกระแสหลักไม่นำเสนอ